สวัสดีครับ สวัสดี สู่ช่องพ่อลูกอ่อนรถไถซิ่ง พอดี บ่มีเงินซื้อใหม่คือเพิ่นครับ ก็เลยตัดสินใจเอารถมือสอง แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด มาลองใส่เบิ่ง นี่ก็เป็นรถมือสองครับ เป็นรถมือสองมาจากพยัคฆภูมิ เป็นลูกค้าประจำเพิ่นเคยซื้อรถเกี่ยวนำเพิ่น เพิ่นก็เลยแนะนำให้เอา ตัวนี้มาใส่ เดี๋ยวนี้มีปัญหาครับ มีปัญหาเรื่อง แขน แขนลาก ไปติดกับล้อ นี่ครับ แขนนี่ครับ ติดกับล้อนี่ บาดนี้ตัวนี้ดึงบ่เข้าครับ ฟังจากนี้ก็เหลือห่างอยู่น้อยหนึ่ง ผู้ใดมีเทคนิคดีๆฝากคอมเมนต์หาผมในเด้อครับ ผมก็เลิกก็เคยใส่เป็นรถเก่าแต่ว่าไม่ไม่ผม บ่เคยมีรถจักเทื่อ น้ำมันหยังน้อเยิ่มนี่เนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องใหม่แหน่เด้อครับฝากช่องใหม่นำแหน่ เป็นฝัน ยี่ห้อนี้ครับ เจ เอ็ม ที ผมก็บ่ เคยใช้ดอกว่าดีหรือบ่ดี แต่ว่าไปลองไถเบิ่งแล้วก็ คือจั่งได้อยู่นะครับแต่ว่ามีอย่างเดียวว่า แขนลากติดล้อ ผู้ใดมีเทคนิคดีๆผมขอให้คอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อครับ เปิดช่องใหม่ ก็ใจมันรักนะครับ ว่าสิแต่งท่อก็บ่ทันได้แต่ง ตัวซื้อมามันเข้าบ่ได้นะครับตัวนี้เพิ่นสิน่าสิเคยใส่มาแล้วเพิ่นตัดออก หูนี่มันเป็นมันมันติดซุ่มนี่ก็สิน่าสิได้เกียร์แต่งซะก่อนจั่งสิซุบใส่ได้ หลายอย่างอยู่ครับที่ได้เฮ็ดใหม่ ความแห้ง ก็บ่ทันรู้ครับครับ เพราะเพิ่งลงงานแรก รถก็บ่ทันโอนครับ ยังเป็นป้ายของบุรีรัมย์อยู่ โอนมาเป็นอุบลราชธานี ผมก็บ่เคยขับรถไถมาก่อนหรอกครับแต่ว่าใจมันอยากได้ มันเฮ็ดของเจ้าของก็คือจัง ที่แล้วที่ทั่วบ่ได้ไปกะว่าสิมารับจ้างหรอกครับ เอามาเฮ็ดไร่ไถนาเจ้าของนี่ละ ยามว่างก็ไถสวนปลูกสวนพุ่นครับ ก็ เฮ็ดส่ำกำลังเจ้าของ ก็คือจะปลูกมันนำอยู่ครับ ใครมีไอเดียดีๆฝากคอมเมนต์มาได้เด้อครับ ว่าเฮ็ดข้าวโพดกับมันนี่ตัวใด ได้รักได้กำไรดีกว่ากันนะ พื้นที่ของผมสิเป็นหน้าดอนครับ หน้าดอนทั้งดุมก็มีอยู่หน้าหน้า หน้าน้ำก็สิบ่หลายครับลงน้ำก็สิมีอยู่ประมาณยี่สิบไร่แต่ว่าหน้าดอนส่วนมากสิหลายนะครับ แต่ว่าก็ ฝากผู้เพิ่นรู้จัก เทคนิคการตั้งฝานหรือว่า สิได้เปลี่ยนหยังแหน่นี่คือตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็รวมผมก็ว่าสิไปซื้อมาเปลี่ยน เปลี่ยนเทิงสลักตัวนี้กับตัวนี้ แขนชักนี่ก็หมุนน็อตบ่ขึ้นครับ หมุนน็อตบ่ขึ้นล็อกน็อตบ่ได้ทั้งดุม ก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับว่า เฮาสิเฮ็ดจังไดดีนี่ หูฝานกับ หูตาไก่นี่ หูฝานสิใหญ่กว่า สลักก็เลยหลวมจังซี่นะครับ ผู้ใดหูแนวทางบอกผมในเด้อครับ ผมเป็นน้องใหม่ บ่เคยเฮ็ดเคยทำมาก่อน แต่ว่าก็พอมีเทคนิคเรื่องช่างอยู่ คือตัวนี้ก็สปริงตัวนี้ก็บ่ ค่อยกดครับตั้งก็บ่ได้ แกนตัวนี้มันสึก ผมก็ว่าสงสัยที่ได้เปลี่ยนแกนตัวนี้ พอได้ปรับตั้งใหม่หรือว่า เอาเหล็กตัดปอกเหล็กบ่ใส่ครับนี่ผมก็ยังคิดอยู่ ขี้เมา ผมว่ามันเบิด ทุกทุกท่านเคยใส่มา ว่ามันสิเบิดบ่ครับนี่ ก็ฝากคอมเมนต์มาให้ผมแหน่ คนบ่เคยครับ บ่ฮู้เรื่องปานใด ก็อยากได้ อยากมาเฮ็ดของเจ้าของเพราะบ่ได้จ้างเพิ่นเท่านั้นล่ะครับผมบ่ได้ไปรับจ้างแข่งกับผู้ใด ก็เฮ็ดนาบ่หลายครับ ห้าสิบหกสิบไร่นี่ละ ของเจ้าของ ก็อยากปลูกมันแดงนำอยู่ หาทางปลูกมันอยู่ อย่าว่าคิดจังนึงก็อยากเฮ็ดข้าวโพดนำครับข้าวโพดสัตว์ ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วมีกำไรตัวใดมากำไรมันดี ช่วยบอกผมหน่อยเด้อครับ เบิ่งรูปด้านหน้าตาแล้วก็น่าสิ โอเคอยู่ครับรถน่าสิบ่มีปัญหาของตัวรถสิมีปัญหาแต่สุดลากข้างหลังกับ ฝาน ตัวดันตัวใบมีดดันดินก็น่าสิโอเคครับไปลองเบิ่งแล้วหน่อยหนึ่ง รถก็คือจังแห้งบ่ตกปานใด ผมดัน กระต่ายแล้วก็เกียร์สอง ก็ ไปได้ครับ ก็บ่มี การใจขาดใจอันนี้ไปฮอดจุดหมายอยู่ดันดินไปฮอดคันแท้ย้อนอยู่ แต่ว่าฝากแต่เรื่องฝานนี่ครับผมบ่ผมบ่จักอีหลีบ่จักสิตั้งตอนนี้มีปัญหาคือติดล้อครับไปใช้บ่ได้ตอนนี้ผมผมกับปรับน็อตทั้งพี่บ่ได้บัดนี้ ปรับน็อตตัวนี้บ่ได้นะครับนี่ ว่าสิหมุนนี่ออกแล้วก็สิเอาออกมาคายข้างนอก ทุกท่านว่าจังไดครับนี่ ที่แรกผมว่าสิเป็นน้ำตาไก่บ่ผมว่านี่น็อตสลักมัน มาเบิ่งแล้วบาดนี้ บูดฝานกับสลักนี่มัน มันใหญ่กว่ากันนะครับ หูฝานนี่ มันใหญ่กว่าหรือฝานมันดุนใหญ่กว่าบ่ดุนใหญ่กว่ารถบ่ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นครูบาอาจารย์ให้ผมในเด้อครับ น้องใหม่ ตัวนี้ก็จักน้ำมันมันจะใส่ก็สิได้ไปเช็คกันอีกเทื่อนึง อาจจะเป็นน้ำมันให้อยู่ครับ เพิ่นออกน้ำแขนบ่ หรือเสื้อเพิ่นฝาเสื้อบ่ ออกน้ำฝาให้บ่ครับ นี่ครับ ผู้ใดเคยเป็น บอกผมเลยเด้อครับนี่ ผมย่านพังใช่ไว้แล้วพังนะบาดนี้ มันสิพังหลายนะครับตอนอยากตอนใหม่ๆก็อยากมันเป็นหน่อยก็อยากเฮ็ดให้มัน เต็มร้อยสภาพเต็มร้อยเพราะได้ใช้งานใช้การ รถผมบ่ว่าที่รับจ้างหรอกครับก็ให้ หน้าที่ได้กับพี่กับน้อง มีพี่น้องทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะก็สิได้ใช้เพิ่นอยู่ นะครับฝากกดติดตามช่องพ่อลูกอ่อนรถไถซิ่ง ไว้อีกช่องหนึ่งในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่ ฝากคอมเมนต์เป็นครูบาอาจารย์ไว้ให้ผมนะครับผู้ใดใส่เคยใส่ก่อน การปรับปรุง การบำรุง ผมมือใหม่อีดีครับ ก็สวัสดีครับ